สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและน่าฟังกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าในมุมมองของตระกูลเกลเซอร์และในมุมมองของบอร์ดบริหารแมนยูตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนั้นไม่เหมาะสมกับการซื้อตัวผู้เล่นในราคาแพงนั่นก็หมายความว่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้เกลเซอร์กับบอร์ดบริหารแมนยูก็ไม่น่าจะอนุมัติเงินจำนวนมากให้กับ eriktenhak ซื้อตัวผู้เล่นเข้ามานะครับอันนี้ตามรายงานของดอบโรซันผู้สื่อข่าวทีโซนะครับก็ <laughs> ผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนที่แกรี่เนวิลแกพูดก็ได้นะเหมือนแกรี่เนวิลแกพูดว่า แมนยูเนี่ยอาจจะไม่จบ top four ในซีซั่นนี้อาจจะอยู่ประมาณที่ห้า หก เจ็ดประมาณนี้นะที่เขาทำนายนะครับก็ลุ้นไปยูโรป้าเอานะปีหน้าเรา <laughs> ต่อมานะครับก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับคือตามรายงานของเดอะมิลเลอร์ได้ออกมารายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดพร้อมจะขายอีวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และต้องการค่าตัวที่หกสิบล้านปอนด์โดยมีสโมสรเชลซีและแมนยูให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าดาบิดเดคารู้สึกผ่อนคลายกับอนาคตในการค้าแข้งของเขาและตอนนี้เขามีความสุขกับการใช้เวลากับครอบครัวซะมากกว่าและยังไม่รีบเร่งในการหาสโมสรใหม่นะครับก็เอาเป็นว่าดับฝันติ่ง ดี เค อาร์ เลยนะครับที่อยากจะให้เขา comeback นะฮะแต่มันก็ไม่แน่นะครับในช่วงที่โอนาน่ากลับไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยแมนยูก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะครับก็ต้องรอดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาร์คซียาวนะครับที่ตามรายงานของด็อบลอสันได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยอองโตนี่มาร์ซิยาวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ข้อเสนอที่จริงจังมีเพียงข้อเสนอเดียวซึ่งมาจากซาอุดิอาระเบียซึ่งนักเตะนั้นได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับการเจรจาเรื่องการย้ายทีมตอนนี้สโมสรนั้นกำลังใช้เวลาก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับอองโตนี่มาซิยาวนะครับก็คือเหมือนที่ผมพูดในเมื่อคืนนะครับอองโตนี่มาซิยาวเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าและคายไม่ออกนะครับเพราะว่าสัญญาของเขากับแมนยูเนี่ยมันก็กำลังจะหมดลงนะในปีหน้านะครับและนะครับถ้าเกิดว่าจะปล่อยตัวมาซิยาวออกไปฟรีๆเนี่ยมันก็อาจจะดูขาดทุนใช่ไหมฮะมันก็มีสองกรณีก็คือว่าต่อสัญญาอองโตนี่มาซิยาวเพื่อถ้าเกิดว่าสโมสรอื่นมาสนใจเนี่ยก็จะมีกำไรติดไม้ติดมือมานิดหน่อยกับสองนะครับไม่ต่อสัญญามาซิยาวแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยแต่ข้อดีก็คือว่าเราอาจจะ ลดลดภาระค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยลงนะครับและก็อาจจะหลีกเลี่ยงจากกฎ Financial Fair Play และก็อาจจะมีตำแหน่งตำแหน่งกองหน้าเข้ามาใหม่นะอาจจะซื้อนักเตะเข้ามาที่ค่าเหนื่อยน้อยให้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะมีบริหารจัดการตรงนี้อยู่นะครับก็ต้องรอดูว่าอนาคตมาร์ซิยาวจะเป็นอย่างไรกับแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่ตามรายงานของ Talk Sport ได้ออกมารายงานว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนเนี่ยไม่พอใจกับการที่เทนฮากตั้งกฎขึ้นมามากมายและไม่พอใจกับการที่เทนฮากนั้นทำให้โรนัลโดได้ออกจากทีมและก็มีปัญหากับเจดอน sancho อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งผู้เล่นบางคนในสโมสรแมนยูนั้นเชื่อว่าเจดอน sancho นั้นทุ่มเทอย่างมากในการเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและด้วยเหตุนี้มันก็เลยส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของทีมนั้นย่ำแย่อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ตอนนี้เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะผ่านสื่อหลายสื่อเลยและสื่อก็เอามาตีความตีข่าวประมาณนี้นะครับก็คือว่าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเตรียมที่จะคุยอนาคตกับแมนยูนะถ้าหากว่าเขายังเป็นตัวสำรองต่อไปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมนะครับแต่ก่อนที่จะย้ายออกจากทีมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะยกสถิติอัตราการชนะของตัวเองกับทีมนะครับเวลาเขาลงสนามนะฮะซึ่งเขาบอกว่า ผมไม่มานั่งตรงนี้ที่แมนยูตลอดชีวิตหรอกนะและการได้ลงสนามแค่เดือนละครั้งนั้นมันก็มากพออยู่แล้วหากมันยังเป็นแบบนี้ต่อไปผมคิดว่าผมกับสโมสรนั้นต้องมานั่งคุยกันจริงจังในหลายอย่างกันเลยทีเดียวการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอคือเรื่องสำคัญมากสำหรับผมและเป็นแบบนั้นมาตลอดทางอาชีพมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมนะว่าผมจะเป็นตัวจริงต่อไปหรือไม่และในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าผมจะกลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดูว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปหรือไม่เวลานี้ผมไม่ได้ลงสนามมากเท่าที่ต้องการนั่นเป็นเรื่องที่รับได้ยากเพราะผมเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและต้องการรู้สึกว่ามีตัวเองนั้นสำคัญต่อทีมสถิติของผมภายใต้ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันนั้นได้บอกทุกอย่างแล้วผมไม่มีโอกาสมากนักแต่อัตราชนะของทีมเมื่อผมลงเป็นตัวจริงนั้นสูงจนน่าเหลือเชื่อผมมีความสุขมากกับผลงานของตัวเองลองไปย้อนดูการเป็นตัวจริง สิบห้าถึงยี่สิบ นัดหลังสุดของผมทั้งสโมสรและทีมชาติผมดีใจมากที่ได้มานั่งตรงนี้และบอกว่าผมพอใจกับผลงานของผมแน่นอนว่ามีหลายครั้งที่ผมสามารถทำผลงานเพื่อช่วยทีมได้มากกว่านี้ดูจากเปอร์เซ็นต์การชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติชนะสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ผมลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทางแม็กไกวร์เนี่ยก็ได้ลงเล่นให้กับแมนยูแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ลงเล่นไป สิบหก นัดทุกรายการโดยพาทีมชนะไปถึง สิบสอง นัดนั่นเองนะครับก็เหมือนที่แกพูดนะครับแกก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะให้ไปดูสถิติเอานะครับประมาณนี้นะอย่าวิจารณ์กูเยอะนะ <laughs> เจ๋งจริงๆว่ะแม็กไกวร์เนี่ยอะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดนะครับที่ตามรายงานของเดอะมิเรอร์ได้ออกมารายงานว่าทีมชาติจาเมกาได้ยื่นข้อเสนอให้กรีนวูดพิจารณาเพื่อย้ายมาเล่นให้กับทีมชาติจาเมกาเนื่องจากทีมชาติอังกฤษนั้นไม่มีแผนที่จะดึงตัวกรีนวูดกลับมาเล่นให้ทีมชาติแล้วนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าปัญหาของกรีนวูดที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ทำให้ชาวอังกฤษนั้นยอมรับไม่ได้นะครับและเขาก็แอนตี้กรีนวูดมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็ไปเล่นในทีมชาติจาเมกาซะเผื่อจะมีโอกาสแล้วก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะกรีนวูด ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอปโลซันนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนยูนั้นหวังว่าเซกิโอเลกิลอนจะฟิตทันลงเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทันทีหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับทุกคน ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมิโตมะนะครับที่หลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนยูได้ออกมาสนับสนุนให้แมนยูนั้นรีบไปซื้อตัวคารุมิโตมะในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ทันทีนะครับซึ่งทางหลุยส์ซาฮาเขาได้กล่าวว่า ผมอยากจะเห็นมิโตมะมาเล่นที่ oldtrafford เขาเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจและเขาไม่เคยกลัวที่จะเล่นกับบอลเลยผมชอบพลังและแนวทางการเล่นของเขานะเขาเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มเวลาผมดูเขาเล่นแล้วรู้สึกว่าผมสนุกมากๆซึ่งผู้เล่นบางคนเนี่ยก็มักจะคิดมากไปแต่กับมิโตมะแล้วเขาใช้สัญชาตญาณและลุยไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวผมบอกได้เลยว่าหากแมนยูนั้นได้นักเตะคนนี้มาทีมจะเป็นอะไรที่พิเศษมากซึ่งมิโตมะนั้นเป็นทรัพย์สินที่แข็งแกร่งของสโมสรหลุยส์ซาฮาได้กล่าวนะครับก็สำหรับผลงานของมิโตมะนะครับที่ค้าแข่งกับไบรตันนะเขาก็ทำไปแล้วสิบประตูกับแปดแอสซิสต์จากการลงเล่นไปสี่สิบเอ็ดเกมทุกรายการและซีซั่นนี้ก็ทำไปแล้วสามประตูกับสี่แอสซิสต์จากการลงเล่นไปสิบเอ็ดเกมเท่านั้นนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับกับคาอุรุมิโตมะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอังเดโอนาน่านะครับที่ล่าสุดเลยนะครับมาร์คชวาเซอร์อดีตผู้รักษาประตูของฟูแล่มได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอังเดโอนาน่าคงจะถูกแมนยูขายทิ้งแน่นอนถ้าหาก eriktenhak ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมแล้วซึ่งทางมาร์คชวาเซอร์นะครับเขาได้กล่าวว่า มันน่าสนใจเพราะเทนฮากดึงอดีตผู้เล่นของอาแจกมาอยู่ที่แมนยูหลายคนซึ่งก็รวมถึงโอนาน่าด้วยพวกเขาคงมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะแต่ผมมีคำถามมากกับโอนาน่าว่าโอนาน่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีหรือไม่ผมรู้ว่าเขาเก่งเรื่องการใช้เท้าเขาใช้มือเซฟได้ดีหรือเปล่าล่ะจริงๆแล้วผมยังคิดว่าเขาก็โอเคนะเขาใช้เท้าได้ดีแต่ตอนนี้ฟอร์มของเขานั้นคือหายนะมากๆเลยมันเลวร้ายอย่างมากๆกับการเริ่มต้นที่ oldtrafford แบบนี้และผมคิดว่าเขาคงจะจบเห่แน่นอนหากไม่มีโค้ชที่ชื่อ eriktenhak อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาร์คชวาเซอร์ได้กล่าวไว้นะครับอย่างว่าล่ะครับโอนาน่าลงเล่นให้กับแมนยูไปสิบนัดแต่กับเสียประตูไปสิบแปดลูกนะครับทุกคนคิดดูเอาเองแล้วกันว่ามันเสียเยอะแค่ไหนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ